สามวิธีในการทำให้แฟนเก่าเสียดายเราจนน้ำลายไหล ผลสำรวจนะครับ อันนี้ครูคมไปตามข้อมูลมาเลยนะครับ จาก Psychology Today นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์แบบเรียลไทม์เลยนะครับ เรื่องหลักจิตวิทยานะครับ พบว่าแฟนเก่าจะเสียดายเราต้องเกิดความกลัวทั้ง ห้า อย่างนี้นะครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เช่นเวลาคนจะเสียดายแฟนเก่านะครับ คือจะต้องเกิดความกลัวว่าเขาเนี่ยจะมีความสุขมากกว่าเรา หรือนะครับสองกลัวว่าเขาจะเจอคนที่ดีกว่าเรานะครับ หรือสามกลัวว่าเราจะไม่เจอคนที่ดีแบบเขาอีกแล้วนะครับสี่ครับเขาจะต้องกลัวว่าเอ่อตัวเองจะต้องอยู่คนเดียวและจะไม่มีคู่ชีวิตหลังจากนี้อีกแล้ว หรือห้ากลัวว่าเขาเนี่ยจะลืมเรานะครับ เพราะงั้นเนี่ยเช่นเดียวกันครับ ถ้าวันนี้เราเสียดายแฟนเก่านะครับอย่างสุดๆ แสดงว่าคุณเกิดความกลัวนะครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งในห้าอย่างนี้ เช่นเดียวกันถ้าแฟนเก่าจะเสียดายเรา เราจะต้องกระตุ้นให้เขาเกิดความกลัวทั้งห้าอย่างนี้ ข้อสังเกตนะครับสำหรับบางคู่หรือบางเคสนะครับ เราจะส่องแฟนเก่านะครับ เพราะเรากลัวว่าแฟนเก่าจะมีความสุขมากกว่าเรานะครับ หรือเราจะอยากได้แฟนเก่ากลับมา เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนอบอุ่นเอามากๆ ทั้งๆที่ตอนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ แต่พอห่างกันมันเกิดมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกแบบนี้ครับนะหรือเราคิดถึงแฟนเก่า เพราะเราคิดถึงอดีตวันวานที่มีความสุขสนุกสนานตามหลอกหลอนในหัวสมองทั้งยามหลับยามตื่นนะครับ หรือเรากลัวว่าจะไม่เจอคนที่ดีแบบเขาอีกแล้วในชีวิตนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเคสสำหรับคนที่เสียดายแฟนเก่าจะมีความคิดเหล่านี้ตีวนอยู่ในหัวแล้วแกะไม่ออก เพราะงั้นคุณต้องกระตุ้นให้แฟนเก่าเกิดความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ ข้อที่หนึ่งให้ลบรูปคู่ที่เคยถ่ายกันออกจากโซเชียลมีเดียให้หมดเลย ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกินหรูอยู่ดีกันที่ไหนอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่เคยถ่ายลงไปเนี่ยให้ลบทุกอย่างออกทั้งหมด ผลสำรวจพบว่าเมื่อเราทำแบบนี้นะครับ แฟนเก่าเมื่อเข้ามาส่องโซเชียลมีเดียของเรานะครับ เขาจะตั้งข้อสังเกตว่าเรากำลังมีแฟนใหม่นะครับ และกำลังที่จะลืมเรื่องราวของเขาไปนะครับ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้แฟนเก่าสนใจเรามากขึ้นนะครับ เพราะเขากลัวว่าเราจะลืมเขาไปจริงๆ และเขากลัวว่าเขาจะเป็นผู้แพ้นั่นเอง มีนักเรียนนะครับจากคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับ ซึ่งคอร์สนี้มีนักเรียนมากกว่าสองขอไป หนึ่งพันสองร้อย เคสนะครับ ปรากฏว่าใช้เทคนิคนี้แฟนทักมาทันทีนะครับสำหรับคนเคสที่ใช้เทคนิคนี้นะครับ แฟนทักมาทันทีแล้วแฟนทักมาถามว่า มีคนใหม่แล้วเหรอนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาตั้งสมมติฐานมาจากการที่เราลบรูปคู่นะครับที่เคยถ่ายด้วยกันเคยกินด้วยกันเคยเที่ยวด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยออกจากโซเชียลมีเดียนะครับและมันยิ่งทำให้แฟนเก่าสนใจเรามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายังคงรูปภาพนะครับที่เคยถ่ายด้วยกันเนี่ยนะครับอยู่ในโซเชียลมีเดียของคุณแบบนั้นมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณยังลืมเขาไม่ได้และเขาไม่เกิดความกลัวใดๆทั้งสิ้นข้อที่สองครับนะให้เราอัพภาพลักษณ์ที่หรูหราขึ้นลงโซเชียลมีเดียนะครับกินหรูอยู่ดีที่ไหนนะครับภาพลักษณ์ที่มัน ดูเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดูหรูหรามากขึ้นดู high-end มากขึ้นดูแพงมากขึ้นนะครับให้โชว์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับในทางจิตวิทยาพบว่าแฟนเก่าจะยิ่งรู้สึกว่าชีวิตเราน่าค้นหามากขึ้นนะครับไม่ได้เป็นชีวิตแบบเดิมๆนะครับแผลเหมือนเดิมหุ่นปังเหมือนเดิมนะครับหรือว่าอยู่แต่ในห้องเงียบๆเหงาๆเหมือนเดิมที่ทำให้เขาสมเพชแต่เราใช้ชีวิตที่ดูหรูหรามากขึ้นครับมันทำให้เขาสนใจและรู้สึกว่าชีวิตของเราน่าค้นหามากขึ้นและทำให้เราดูน่าเสียดายอีกครั้ง ข้อที่สามครับนะให้เราอัพรูปภาพ กับเพื่อนต่างเพศนะครับคือสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราน่าหึงหวงมากขึ้นนะครับเวลาเราอัพรูปภาพที่ต่างเพศนะครับและเพื่อนที่ต่างเพศนี้นะครับจะต้องเป็นเพื่อนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับเช่นถ้าเกิดว่าเป็นตอนอยู่กับเขาเนี่ยเรามีเพื่อนกี่คนเขารู้จักหมดเลยเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับแต่ให้เราไปเข้าสังคมแบบใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆบ้างนะครับเพื่อนต่างเพศแล้วให้ถ่ายรูปคู่ครับและเป็นคนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนผลสำรวจนะครับอันนี้ครูคม เช็คจากเคสหลังบ้านเลยนะครับผลสำรวจพบว่านะครับแฟนเก่าจะมีความฟุ้งซ่าน และจะเข้ามาส่องโซเชียลมีเดียของเราถี่ขึ้นมาเยี่ยมโซเชียลมีเดียของเราถี่ขึ้นนะครับ และเขาจะพยายามค้นหาครับว่าคนในภาพนะครับ เป็นใคร นะครับคนในภาพเนี่ยเป็นใครอายุเท่าไหร่นะครับทำไมถึงมาถ่ายคู่กับเราต่างๆพวกนี้และเขาจะพยายามค้นหาว่าเอ้ยคนไหนในภาพที่เป็นแฟนใหม่ของเราเก้าในสิบของคนที่ใช้เทคนิคนี้ปรากฏว่าแฟนปลดบล็อกมาทันทีนะครับรวมถึงแฟนทักกลับมาทันทีครับเพื่อที่จะถามว่าคุณมีแฟนใหม่แล้วหรือยังนะครับเพื่อหยั่งเชิงครับว่าเฮ้ยคุณลืมเขาหรือยังหรือว่าคุณมีแฟนใหม่ไปแล้วมันยิ่งทำให้เขาเสียดายมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณตอบว่าฉันยังไม่มีแฟนใหม่มันจะทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อไม่เสียดายแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าเขาทักกลับมาเนี่ยนะครับให้คุณถามกลับไปว่าแล้วอยากให้ฉันมีหรือเปล่าล่ะนะครับคือให้ตอบแบบมีชั้นเชิงนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณใช้เทคนิคนี้จะทำให้แฟนเก่าเนี่ยอยากจะปลดบล็อกทันทีนะครับหรือว่าอยากจะทักมาถามเช็คคุณทันทีเลยว่าคุณมีแฟนใหม่แล้วหรือยังนะครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ